เบาะคู่หน้านะคะจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้แบบนี้นะคะนี่นะคะ เครื่องอำนวยความสะดวกออปชั่นดีนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นแบบพวงมาลัยแบบค่ะแล้วก็มีกล้องมองหลังมีมาให้เซ็นเซอร์นะคะ ด้านท้ายนะคะมี สี่ จุดนะคะไฟท้ายซ้ายขวารถเข้าใหม่สำหรับวันนี้นะคะ เป็นเจ็ดที่นั่งราคาเบาๆนะคะ พี่ฝนขอแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Pajero เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัวรถปี สองพันสิบสอง นะคะ รายละเอียดภายนอกภายในสภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวพี่ฝนจะพาชมรอบคันนะคะ มาที่ส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมปี สองพันสิบสอง นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นตัดด้วยโครเมียมนะคะ สัญลักษณ์ Mitsubishi มีมาให้นะคะ ตัวรถเป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้รถคันนี้นะคะ การันตีในเรื่องของบอดี้และตัวถังนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ รถสวยสภาพดีนะคะไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวมีมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ระบบเซ็นเซอร์มีมาให้นะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้ไม่ได้แต่งไม่ได้ซิ่งนะคะ รถเดิมๆนะคะ ขับดีนะคะ สมรรถนะดีเยี่ยมได้เครื่องยนต์สองจุดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ในส่วนของด้านข้างกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวมีมาให้นะคะ ตกแต่งด้วยกันศาสตร์ตรงตามรุ่นของ Mitsubishi Pajero นะคะ ในส่วนของด้านข้างมือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมพร้อมครอบกันรอยนะคะ บันไดข้างตรงตามรุ่นมีมาให้นะคะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างในอายุการใช้งานนะคะ ในส่วนของโดยรวมนะคะ สีสันพร้อมใช้งานนะคะอ่าบอดี้สวยนะคะ ด้านท้ายนะคะก็จะเป็นมือจับแบบนี้นะคะ แบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมีมาให้เซ็นเซอร์นะคะ ด้านท้ายนะคะมี สี่ จุดนะคะอ่าไฟท้ายซ้ายขวาไม่แตกไม่หักนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพาชมด้านในของตัวรถนะคะ มาดูในส่วนของภายในของตัวรถนะคะ ตัวนี้ได้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะอ่าตัวนี้ไปกันได้ทั้งครอบครัวนะคะอ่าออปชันที่จะได้สำหรับรถคันนี้มีอะไรบ้างในส่วนของเจ้า Mitsubishi Pajero เครื่องยนต์ สองจุดห้า คันนี้นะคะ ได้เบาะหนังนะคะ ทั้งชุดจะเป็นชุดเดียวกันนะคะ แล้วก็จะได้ เบาะคู่หน้านะคะ จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เครื่องอำนวยความสะดวกออปชั่นดีนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นแบบพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยระบบ เอ บี เอส Airbag มีมาให้ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกพร้อมจอนะคะ พร้อมจอพร้อมกล้องถอยหลัง แอร์ก็จะเป็นระบบแบบธรรมดาแบบ manual นะคะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ขับสองนะคะอ่า ภายในก็สวยใสใหม่สะอาดนะคะ ในราคาที่ไม่แพงนะคะ ได้เป็นรถเจ็ดที่นั่งไปได้กันทั้งครอบครัวแล้วก็ได้ออปชั่นครบๆนะคะ นี่ก็ถือว่า Mitsubishi Pajero เครื่องยนต์ สองจุดห้า คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสอง คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่สมรรถนะดีเยี่ยม ฟังก์ชัน ออปชัน มีมาให้ครบๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆ สภาพดีแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์ศูนย์รวมรถมือสองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะอ่าก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ฝนก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวรถสวยๆให้ดูกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ